อุทยานการค้ากาดสวนแก้ว ร่วมกับชมรมผู้สื่อข่าวจังหวัดเชียงใหม่ และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานจังหวัดเชียงใหม่ จัดงานมหกรรมลาบเมืองครั้งที่ สามสิบหก กาดสวนแก้วกึดบวก ณ สนามกลางแจ้งอุทยานการค้ากาดสวนแก้ว ภายในงานมีบรรดาสื่อมวลชน หน่วยงานและโรงแรมต่างๆ มาร่วมสนุกประกวดลาบอย่างคับคั่งกว่า สามสิบ ทีม
ที่มีมาตั้งแต่ดั้งเดิม ทั้งเป็นการส่งเสริม
นายสุรชัยจงรัก ปลัดจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานในพิธีเปิดงานครั้งนี้
สี่สามสองหนึ่งเชิญครับ โอ้สามแรงแข่งขันสับเบาๆสับเบาๆเท่านั้นเองนะฮะ
ที่เรียกเสียงฮาจากผู้ร่วมงานได้เป็นอย่างดี ก็คือการประกวดลาบลีลา ที่แต่ละทีมจัดเต็มครบองค์ทั้งเสื้อผ้าหน้าผม เรียกได้ว่าไม่ยอมน้อยหน้ากันเลยทีเดียว และทีมที่คว้ารางวัลชนะเลิศไปครอง ได้แก่ทีมจากโรงเรียนโปลิเทคนิคลานนาค่ะ และทีมที่คว้ารางวัลชนะเลิศการประกวดผักกับลาบ ได้แก่ทีมจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้ สำหรับการประกวดลาบประเภทมือสมัครเล่น รางวัลชนะเลิศได้แก่ Eden Education รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ ฝ่ายสื่อสารการตลาดอุทยานการค้ากาดสวนแก้ว และรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ได้แก่สถาบันวิจัยและพัฒนาพลังงานนครพิงค์ การประกวดลาบประเภทลาบมืออาชีพรางวัลชนะเลิศได้แก่ทีมข่าวบ้านเมือง รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ได้แก่โรงแรมโลตัสปางสวนแก้ว และรองรางวัลชนะเลิศอันดับสองได้แก่ ซินาติวาสปาแอนด์การ์เด้นเทอเรส สำหรับทุกรางวัลจะได้รับเงินสดพร้อมเขียงทองคำ
ผม
โอ้โอ้ละน้อละน้อเจียงใหม่น้ำอกน้ำใจหลั่งไหลมา โอ้โอ้ละน้อละน้อเจียงใหม่อากาศสดใสอยู่ที่เวียงพิง น้อละน้อแม่กินน้อละน้อแม่กินน้อละน้อแม่กินน้
เลขต่อไปเจ้าหมายเลขหกเจ้า หมายเลขหกนางสาวชามิกาวงศ์สวัสดิ์เจ้า
หลายคนที่รอคอยพบชมหน้าสาวงามกับการประกวดธิดาลาบ ซึ่งในปีนี้สาวงามผู้เข้าประกวดต่างพกพาเอาความรู้ความสามารถ ทั้งสวยและฉลาดแบบนี้ เล่นเอากรรมการต่างพากันลำบากใจไปตามๆกันค่ะ
เจนนางสาวหนึ่งฤทัยเต่าทองเจ้า ต่อไปหมายเลขสามสิบเอ็ดเจ้า
เจ้าได้แก่สาวงามผู้เข้าประกวดหมายเลข สาวเจ็ดเจ้านางสาวหนึ่งฤทัยเต่าทองเจ้า
เจ้าสำหรับน้องเจ้านะเจ้าตัวแทนของวัยรุ่นเนาะมันภาษาเมืองบ้านเฮานะเจ้าเป็นสิ่งที่น่าอนุรักษ์อย่างผ้าเมืองผ้าตอนะเจ้าผ้าฝ้ายผ้าไหมบ้านเฮาตัวนะเจ้า เป็น คุณค่าวัฒนธรรมของบ้านเฮานะเจ้าก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะเจ้าวัยรุ่นตัวแล้วก็ชาวบ้านทุกคนนะเจ้าหันมาอนุรักษ์กันวันนี้ไป แฟชั่นใหม่นะเจ้าแบบอู้ไทยกำอู้เมืองกำเนี่ย
ผลการประกวดธิดาลาบ สาวงามที่คว้ารางวัลชนะเลิศไปครอง ได้แก่นางสาวสวลักษณ์แปลงใจ ได้รับสายสะพายและเงินรางวัลกว่า สองพัน บาท พร้อมขันดอกไม้
ท่านเป็น นายกสโมสรนายกก่อตั้งสโมสรไลออนเชียงใหม่ราชพฤกษ์นะเจ้าไลออนปาฏิหาริย์มังคลาภรณ์เจ้า
นอกจากจะได้สนุกสนานกับการประกวดต่างๆแล้วนะคะ งานลาบก็ถือเป็นงานที่ช่วยอนุรักษ์และสืบสานประเพณีอันดีงามของล้านนารวมถึงยังอนุรักษ์อาหารพื้นเมือง และสามารถสร้างชื่อเสียงให้จังหวัดเชียงใหม่ ถือเป็นกิจกรรมดีๆ ที่อุทยานการค้ากาดสวนแก้ว จะร่วมสนับสนุนและอนุรักษ์ไว้ซึ่งวัฒนธรรมอันดีงาม ให้คงอยู่สืบไป
ไก่ขาวแก่ มา ออกป่าลาเป็นนาเออกาเป็นในโอเป็นจับเป็นลายป้าก่อนมานี่กาแกงลาบแล้วเอาผักนี่ก็มาใจ แน่นอนแม่นายปั๊บละหมูลาไก่แม่ว่ามันนี่